แอดอาร์ตสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเกม Zero to Hero Pixel Saga ครับ เป็นแนวIdle RPG ครับผม สายชิลภาพพิกเซล แล้วก็ skill อย่างอลังการ โอเคงั้นไปดูระบบกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ หลังจากเข้าเกมมาหน้าจอก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ตัวเกมเป็น Idle นะ ก็จะมีการฟาร์มทรัพยากรให้อัตโนมัติครับ วิธีการเล่นค่อนข้างง่ายเลยครับ เหมือน Idle ทั่วไปครับผม ก็คือกดที่เริ่มท้าทายนะ ตัวเกมก็จะเป็นการสู้กันโดยสามารถปรับความเร็วเป็นคูณ1คูณ2แล้วก็คูณ3ได้นะครับ skill นี่แบบอลังการงานสร้าง จริงๆผมว่าแนวภาพเขาคล้ายๆกับตัวเกมของ Crusader Quake เหมือนกันนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าผู้ผลิตหรือผู้สร้างเกมนี้เป็นทีมเดียวกันหรือเปล่า แต่ค่อนข้างคล้ายกันอยู่เลย แต่อย่างที่บอกคือเกมแนว Idle นี่ผมคิดว่าข้อดีของเขาเลยคือชิลครับ แล้วก็เล่นง่ายนะ ไม่ได้มีความซับซ้อน แล้วก็ไปด่านถัดไปเรื่อยๆครับผม ตัวเกมก็จะมีเนื้อเรื่องนิดๆหน่อยๆให้เราแทรกเข้ามานะแถมยังมีภาษาไทยด้วยครับผมสำหรับคนที่ชอบอ่านในเรื่องเนี่ยก็อาจจะอ่านได้ครับ อ่านได้ง่ายเข้าใจง่ายครับผม แล้วก็อย่างที่บอกคือตัวเกมเนี่ยคนไทยน่าจะเล่นเยอะอยู่ เพราะว่ามีคนไทยพูดกันในช่องแชทเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยสำหรับระบบการต่อสู้จริงๆผมว่าก็จะอยู่ประมาณนี้เลยไม่ได้มีความซับซ้อน โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูระบบอื่นๆของตัวเกมบ้างครับว่ามีอะไร ระบบแรกที่ผมจะแนะนำเลยก็คือการตั้งค่าของตัวเกมครับ ก็คือสามารถกดที่มุมซ้ายมือบนที่รูปตัวละครเราเนาะเราสามารถเปลี่ยนรูปอวตารของเราได้ครับ เป็นรูปตัวละครอะไรก็ได้ขึ้นอยู่กับความชอบของเราเนาะแล้วก็มีกรอบรูปแล้วก็ฉายาต่างๆครับผม แล้วก็ยังสามารถตั้งค่าระบบได้ก็คือปรับเสียงปรับประสิทธิภาพเนอะโหมดประหยัดพลังงานแล้วก็คูณ2คูณ3ได้สำหรับบัญชี แล้วก็ภาษาครับภาษาตอนนี้ก็มีทั้งอังกฤษทั้งไทยแหละขึ้นอยู่กับความชอบเลยครับเดี๋ยวเราไปดูที่โบนัสต่อโบนัสก็คือการออนของเกมเนี่ยครับก็ไม่น่าจะมีอะไรซับซ้อนผมเห็นว่าถ้ามีจุดแดงเนี่ยแปลว่าเรารับได้ก็กดเข้าไปรับได้เลยครับตัวเกมแจกค่อนข้างเยอะเลยครับผมมีจุดแดงแล้วก็รับได้เลยครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูที่ระบบของการฝึกฝนต่อครับฝึกฝนเนี่ยจริงๆพูดกันตามตรงเลยคือเป็นระบบการฟาร์มทรัพยากรของเกมเนี่ยแหละครับก็จะมีหอคอยสวรรค์เขาวงกตต่างๆเนอะวิธีการเล่นก็ค่อนข้างจะหลากหลายนิดนึงก็จะมีการทอยเต๋าเพื่อเดินไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บค่าประสบการณ์ครับผมไม่ได้ซับซ้อนนะเจอของเจอรางวัลเจอ monster เจอคู่ต่อสู้ครับประมาณนี้ครับสำหรับระบบอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นเหมือนการฟาร์มที่บอกคือตะลุยด่านนะก็คือจริงๆแล้วจะเป็นระบบต่อสู้แหละครับผม หอคอยสวรรค์ก็เป็นการไต่หอครับ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูครับ พวกง่ายตัวละครเก่งแล้วก็มาเล่นได้เรื่อยๆเลยครับเพราะว่ารางวัลแล้วก็จะได้เยอะขึ้น การจัดทัพผมก็แนะนำให้จัดทัพที่เป็นแรงเอสเลยก็ได้ครับเพราะว่าเราหาค่อนข้างง่ายนะที่เป็นตัวสีแดงครับเพราะว่า skill เขาส่วนใหญ่จะเป็นโจมตีกลุ่ม เราสามารถดูที่ตัวละครได้ครับ เน้นเอาตัวละครที่โจมตีกลุ่มมาครับจะได้ค่อนข้างง่าย skill แบบอลังการเวอร์ๆครับผม กราฟิกดีมาก คนที่ชอบแนวพิกเซลนี่น่าจะชอบเกมนี้ครับผม เดี๋ยวผมลองเล่นตะลุยด่านให้ดูครับ ก็จะเป็นจุดเนาะ กดท้าทาย skill แบบอลังการมากครับ ฉีดยาด้วย ต้นแนวต้องบอกว่าแนวพิกเซลของเรานี้ทำภาพได้ดูดีนะ มีชื่อ skill ด้วยนะครับเนี่ย โอ้ ยังเจ๋ง นะครับก็คือพูดง่ายๆคือผ่านไปเรื่อยๆครับกดท้าทายไปเรื่อยก็จะได้จุดนะอย่างที่บอกว่าตัวแนวเกมไม่ได้มีความซับซ้อนครับ arena ก็ตรงไปตรงมาเลยครับก็คือการสู้กับผู้เล่นอื่นนะแล้วก็ดูพลังงานของพลังค่าพลังของเรากับผู้เล่นอื่นแล้วก็กดท้าทายได้เลยครับ ทีเดียวน่าจะ ไปหมด นะครับ ก็เล่นง่ายๆอย่างนี้เลยครับผมสำหรับระบบต่างๆนะอย่างที่ผมบอกคือระบบตัวฝึกฝนเนี่ยก็จะเป็นการฟาร์มเนาะ หน้าหลักก็คือประจนภัยครับผมสำหรับตัวอื่นๆเนี่ยก็คือจะเป็นพวกของรางวัลครับถ้าเรามีจุดแดงกดเข้าไปได้เลยผมคิดว่ามันจะมีแจกของฟรีนะครับผม นะครับ งั้นเรามาดูระบบอื่นบ้างครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าประจนภัยนะเรามาดูระบบของเมืองครับผม เมืองหลักเนี่ยก็จะมีผังดาวกาชาปองแล้วก็ห้องอินเทนร้านค้าต่างๆนะก็คือเหมือนระบบต่างๆในการอัปเกรดของเรานะครับกาชาปองก็เป็นการเปิด ก็จะแบ่งเป็นไข่5สีครับเขียวฟ้าม่วงส้มแล้วก็แดงเนาะซึ่งแต่ละไข่เนี่ยก็จะได้ของที่เป็นระดับ top เนี่ยไม่เท่ากันเห็นไหมครับสีส้มได้3ได้แค่การ์ดม่วงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดแดงด้วย 5% อันนี้การ์ดแดง12อันนี้การ์ดแดง36เนาะแล้วก็สามารถกดเปิดทีนึงได้เลยครับ ก็จะเป็นสุ่ม เราสามารถกดข้ามแอนิเมชันได้เนาะเพื่อความรวดเร็วครับ แล้วก็จะมีทั้งได้เสกตัวละครแล้วก็ตัวละครนะครับในการเปิดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการเปิดกาชาแบบใช้เพชรสีฟ้าครับผมหรือว่าตรงนี้ครับใช้เหรียญเนาะ กดได้เลยครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตกดดูแบบแอนิเมชันให้ดูนะครับ ก็จะเป็นกล่อง อย่างที่บอกคือแอนิเมชันการเปิดกาชาปองเขาเนี่ยเหมือนเกม Crusader Quake เนาะผมเลยคิดไม่แน่ใจว่าเป็นค่ายเดียวกันเนาะ กราฟิกตัวละครก็คล้ายกันครับผมก็สามารถเปิดได้เลยครับรัวๆ โอเคครับ หมดแล้วก็ปลด พูดง่ายๆคือช่องนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ กาชาปองแล้วก็อัปเกรดตัวละครแล้วก็ร้านขายของครับ arena ต่างๆเนาะ ของได้ยังไม่เปิดครับต้องเปิดเลเวลที่81เนาะผมยังไม่ถึง มาดูที่ตัวฮีโร่ครับระบบที่2ก็คือฮีโร่ฮีโร่เนี่ยเราสามารถอัพตัวละครต่างๆได้ครับก็คืออัพได้ทีละ5เลเวลครับ จริงๆก็คืออัพได้มากกว่านี้แหละครับถ้าเลเวลสูงเนาะ แล้วก็ จะมีการปรับ skill ถ้าเลเวลเราถึงเนาะ เพิ่มเติมนิดนึงเราสามารถดูเป้การ์ดได้ครับก็คือ ตัวละครที่เรามีเนาะ แล้วก็จัดทัพ เราก็สามารถเลือกจัดทัพได้ครับว่าจะเอาตัวไหนเข้าตัวไหนออกนะก็คือกดติ๊กถูก แล้วก็สามารถสืบทอดได้สมมุติว่าเราอยากได้ตัวนี้มาแทนตัวนี้ครับแล้วก็กดที่ตัวนี้ก่อน แล้วก็เลือกที่ตัวนี้ครับ สืบทอดคืออะไรสืบทอดคือการเอาทรัพยากรที่อัพเลเวลทั้งหมดตัวนี้มาอยู่ที่ตัวนี้แทนครับเท่ากับตัวนี้จะเป็นเลเวล180แทน เห็นไหมครับ ค่อนข้างดีครับตัวเกมเนี่ยใช้ทรัพยากรได้คุ้มแล้วก็สืบทอดได้เลยนะผมว่าเลยค่อนข้างง่าย สมุดภาพก็คือตัวละครที่เรามีเนาะ สมมติถ้าเรามีตัวละครแล้วก็กดเข้ามาเพื่อเก็บดาวครับจะเป็นรางวัล achievement ต่างๆครับเห็นไหมครับดาว แล้วก็จะได้ของรางวัลเนาะ สำหรับระบบตัวละครผมคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรซับซ้อนครับก็คืออัพเลเวล เป้การ์ดดูตัวละครแล้วก็จัดทัพแล้วก็สามารถใช้ระบบการสืบทอดได้นะตัวละครก็จะมีท่าต่างๆในการแพ้ทางด้วยนะครับ จะมีแบ่งแพ้ทางชนะทางกันนะครับผมซึ่งในระบบของการต่อสู้เนี่ยก็จะมีบอกอยู่แล้วครับตัวเกมจะอธิบายค่อนข้างชัดเจนครับผม โอเคครับมาเรามาสรุปตัวเกม Zero to Hero กันครับตัวเกมเนี่ยเป็นแนว Idle RPG นะผมคิดว่าตัวเกมเนี่ยเล่นได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็ระบบเข้าใจง่ายกราฟิกสวยงามครับผมถ้าใครชอบสายเนี่ยก็ควรจะต้องลองครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผมถ้าชอบไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม